ตาโล่นี่ไม่แท้นะพี่ นะครับพระเก๊เนี่ยทำร้ายคนโลภได้อย่างเดียวพี่
ใช่
เออพระเก๊ไม่ทำมาไม่สามารถทำร้ายคนมีสติได้ แท้นี่องค์เดียว ลุงแก่ๆโดนรถชนร้อยร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบมั้ง
อ๋อ
ครับ
ไม่เป็นไรนะ
ก็ลุงลุกขึ้นมาปัดอะรถพังทั้งคันอะลุกขึ้นมาปัดรถ
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work, better now. Before it get dirt. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him. Out of line, I might have to pull a nine on him. Time to grind on him, sweat it out. If you got something deep inside of
สวัสดีครับนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็อยู่ที่ตลาดขอบคุณราชบุรีนะครับพอดีพี่ท่านหนึ่งเอาพระมานะครับเข้ามานะครับที่ตลาดขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูให้พี่เอาก่อน วันนี้จะได้ซื้อหรือเปล่า เจ๊งในวันนี้เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเราจะเจ้าหรือเราจะเจ๊งนะครับหรือว่าเราจะจ้าบก็เดี๋ยวรู้กันนะฮะ เจ๊งในวันนี้ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม สักครู่เดียวนะฮะว่าเราจะมีกำไรกับพระชุดนี้หรือเปล่าตอนนี้พี่ๆเขาเตรียม ลงพระแล้ว นะครับอ่าอย่าลืมนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปดถ้าอยากให้เราไปซื้อพระนะครับ ไกลที่ไหนไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับอย่าลืม add ไลน์มานะครับอย่าลืม Facebook น็อตดูไบนะครับเพจ น็อตดูไบนะครับ YouTube และ TikTok นะพี่นะโอเคนะ เราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตาโล่นี่ไม่แท้นะพี่ ยังมีเก๊อะคิดดู เออ สมเด็จนะครับสมเด็จนะครับหลังตราแผ่นดินเนาะ ครับ ผมน่าจะลืมเอากล้องมาแต่อะไรก็ใช้ได้ครับเป็นกระบี่ก็ฆ่าเป็นกระบี่ฆ่าได้หมดเลยพี่ ที่พระองค์เป็นแสน ขายองค์ละสามสามพันสองพันห้าแท้ไหม ใช่ป่ะมีแบบมีแบบไม่หีดังอ่ะมีเยอะจริงไหม เราก็ต้องตามหลักความเป็นจริงถูกไหมพี่ นะครับพระเก๊เนี่ยทำร้ายคนโลภได้อย่างเดียวพี่
ใช่
เออพระเก๊ไม่ทำมา ไม่สามารถทำร้ายคนมีสติได้ เขาเอามาเอาเบนซ์คันละห้าล้านมาขายที่ สามหมื่น พี่รู้สึกไง อืม เพราะผางพระไม่แพงอะพี่อันเนี้ยบล็อกเนี้ยเขาตีเก๊กันเลยเนี่ยบล็อก แพ้นี่องค์เดียว ลุงจะแก่โดนรถชนร้อยร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบมั้ง
อ๋อ
ตับ
ไม่เป็นไรเลยนะ
ก็ลุงลุกขึ้นมาปัดอะรถพังทั้งคันอะลุกขึ้นมาปัด
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
ที่ที่ไลฟ์เมื่อคืนหรือเปล่าพี่
ใช่ อันนี้อาจารย์ปั้นไม่ทันที่ชีวิตนะพี่ อันนี้พระแดง พระแดงอันนี้เป็นบล็อก บล็อกหลัก พยายามดูพระย่อยแท้หมดเลยนะ เออพระย่อยแท้หมดเลย อันนี้พระสุดมันจะไม่ทันนะดิพี่
ตา
อืม
ตาไม่ทัน
ทันไม่กี่รุ่นพี่ มีอะไรเด็ดอีกนะ
ประมาณนี้
มาแค่นี้ใช่ไหมพี่วันนี้มาไม่หมดใช่ไหม มานิดนิดหน่อยหน่อยมาไม่เต็มมาไม่เต็ม มาไม่เต็ม นะวันนี้ก็น่าจะไม่โดนกันนะพี่นะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน เนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ได้พี่
ครับ
นะ นะครับก็วันนี้ mission อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรกันเนาะ นะครับผมก็อย่าลืมนะ อ่าถ้าเกิดว่ามาหลักๆเป็นพระบ้านให้เราไปเลือกที่หิ้งไปชี้องค์นั้นองค์เนี้ยนะครับมีโอกาสสูงนะครับแต่ถ้าคัดออกมา ถ้าคัดออกมาเนี่ยมีโอกาสได้บ้างไม่ได้บ้างอ่าอย่าลืมนะศูนย์เก้าสองแปดสามเจ็ดห้าสองหนึ่งแปดเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดเล็กของเรานะครับเราไปซื้อให้ถึงที่ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อน mission เร็วๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม เดี๋ยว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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น๊อต ดูไบ ด้วยนะครับ